มดนะครับ
อืมตูดมดอ๋อ
เป็นตัวแรกของโคราชแล้ว
รวมเจอร์
เบ็ดเสร็จทำซุงทำสีด้วยก็ในสี่พันกว่าบาทนะครับ
สี่พันกว่าบาท ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเป็น Royal Enfield นะครับตัว จี ที นะครับ ซึ่งจะเป็นคันแรกที่เรารีวิวลงช่องเรานะครับ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยรีวิว จี ที เลยนะฮะ ก็จะเป็นคันนี้นะฮะ อ่ามองเห็นไหมครับที่มีตูดมดสีขาวนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถอันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ ตัวอันนี้นะครับก็เป็นตัว จี ที นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแฮนด์หมอบนะฮะ แต่ก็หมอบไม่มากนะครับ เพราะว่าเพื่อการขับขี่ที่ไม่เมื่อยมากนะครับ มันจะไม่หมอบเหมือนพวกรถคัสตอมนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิด
ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะว่าเจ้าของเขาแต่งอะไรกันมาบ้างนะครับ
ก็ในส่วนของ จี ที Continental นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน รุ่นรถของ Royal Enfield นะครับ ตระกูล หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ซึ่งจะออกมา สอง รุ่นก็จะเป็น Interceptor หกห้าศูนย์ ที่เรารีวิวกันบ่อยๆนะฮะ แล้วก็เป็นรุ่น Cafe Racer นะครับ
ครับ
ก็สวัสดีครับพี่สมพรนี่เป็นเจ้าของ จี ที นะครับพี่สมพร
ครับผม
อันนี้เป็น จี ที เนาะ
ครับ
แต่ง
ก็เริ่มที่อะไรแต่งไปบ้างนะ
แต่งแต่งอะไรมาบ้างเออแต่งอะไรมาบ้าง
ก็มียางหุ้มโช้คนะครับของ
อ๋ออันนี้นะครับจางหุ้มโช้คตัว
ของตัวของศูนย์นะครับ
ของศูนย์นะเท่าไหร่ครับอันนี้
ตัวนี้น่าจะเก้าร้อยห้าสิบนะครับ
เก้าร้อยห้าสิบนะครับ
แล้วก็มีตัว
มีชิวหน้าอ๋อนี่ชิวทรงศูนย์เนาะ
ชิวหน้า ของศูนย์ครับ ก็ซื้อแรกๆซื้อจาก eBay ตอนนั้นน่ะ
ฮะ
นะครับแล้วก็
โดนมาเท่าไหร่พี่
ตอนนั้น eBay น่าจำไม่ได้พันเจ็ดนะพันเจ็ดหรือพันเก้าเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะ eBay
อืม ใส่เองหรือว่า
ใส่เองครับใส่เอง
ใส่เองอ๋อใส่ไม่ยากเนาะก็คือเนี่ยฮะน็อตสองตัว
ครับครับ แล้วก็
สองข้าง
มีตัว กับฝากระปุกน้ำมันเครื่องโอเคอีซี่ครับ
ฝา อ่าของ โอ เค Easy นะครับอ่า
แล้วก็ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไป แล้ว
แล้วก็ตัว
เปลี่ยนมือเบรกมือคลัตช์มา
ของเบนารี่ครับ
ของเบนเนอรี่อ๋อใส่ตรงรุ่น
ตรงรุ่น
ใส่กันได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ได้ครับเบนารี่
ไม่คือคือโทษทีครับไม่ได้ตรงรุ่นเป็นของของเทียบนะครับแต่ว่าใส่กันได้พอดี
ของ ของเบนารี่ นะครับ
เป็นเบนเนอรี่
ครับ แล้วก็
รู้ไหมพี่รุ่นของรุ่นอะไร
น่าจะเป็นรีออซิโน
อ๋อครับผม
นะครับ แล้วก็มีละมีจุกเปลี่ยนจุกแฮนด์ใหม่
อืม อันนี้สวยนะพี่เป็นตาโรเยนเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะประมาณพันสองนะครับ
พันสองแล้วกระจกเนี่ยครับพี่
กระจกเป็นของ Racing Boy
เดอะซินบอยอ๋อเอองานดีนะครับดูเนี่ย
Racing Boy นะครับ
เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะเท่าไหร่พี่เท่าไหร่
นะครับ แล้วก็ประมาณพันสามนะครับ
พันสามนะครับ
พันสามแล้วก็
แล้วมีอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวขอขอชุดหน้าก่อนเนาะปลอกแฮนด์เนี่ย
ปลอกแฮนด์นี่สั่งจาก eBay นะผมจำไม่ได้จะเป็น Bitwell
สั่งจาก eBay โอ้พี่ พี่ถนัดสั่งจาก eBay เนาะปกติผมเจอแต่พวก
เป็น
Lazada Shopee อันนี้โดนเท่าไหร่พี่
น่าจะ ประมาณพันห้านะครับ
พันห้าโอ้ก็ไม่แพงนะครับเพราะว่านิ่ม
พันห้า นะครับพันห้า
แล้วก็ใหญ่กระชับมือนะฮะดูนะกระชับมือมากเลย
พันห้า กาดของ
อ่ากาด Royal Enfield นะ
กาดของน่าจะข้างนอกนะครับ น่าจะเป็นโมโตทิโอสุพรรณ
อ๋อแต่ว่าเขาตีตา Royal ให้เลยเนาะ
ครับโมโตทิโอ
เท่าเท่าไหร่พี่อันนี้
ตอนนั้นเก้าร้อยห้าสิบนะครับ
เก้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับผม
แล้วก็มีเบาะนะครับ
มีอะไรพี่ เบาะอ่าเบาะหนังนะฮะ
เจ พี Vintage นะครับ
นี่ครับแล้วก็เป็นเย็บด้ายเหลือง
เย็บ เจ พี Vintage แล้วก็
เท่าไหร่ครับพี่
เบาะตอนนั้นส่งไปทำมันสองพันกว่าบาทนะครับ
สองพันกว่าบาทอ๋อก็คือทรงนี้เลยเนาะสวยมากเลยพี่
ใช้โครงเดิม โครงเดิมนะครับแล้วก
ครับผม็
เป็นครอบตูดมดนะครับ
อืมตูดมดอ๋อ
เป็นตัวแรกของ โคลาเรนเจอร์
อ๋ออันนี้ของโคล่าเรนเจอร์นะครับก็คือเป็น
ครับแล้ว
generation แรก
ครับ แล้วก็มา
อ่า
มาทำสีเองกลัวเพี้ยน
ทำสีเองอ๋อครับของของเดิมมันเป็นสีอะไรพี่
นะครับ ของเดิมเป็นสั่งเป็นงานอลูมิเนียมตีขึ้นมาทั้งลูกอะนะครับ
อ๋อ เป็นอ๋อเป็นชิ้นอลูมิเนียมเออใช่ครับ
อลูมิเนียมอลูมิเนียมตีขึ้นมาทั้งลูก
แล้วก็เอามาทำสีเองแพงไหมพี่อันเนี้ย
ครับ โอ้รวมแล้วเบ็ดเสร็จทำซุงทำสีด้วยก็ในสี่พันกว่าบาทนะครับ
สี่พันกว่าบาทนะแต่ก็คืองานสวยเลยนะฮะ
ครับ
ก็คือถ้าอยากซ้อนก็แค่ถอดออก
ใช่ใช่ไขน็อตสองตัวแล้วถอดได้
ครับผม มาจากหน้า
แล้วก็มีน็อต
อ๋ออันนี้เหรอ
Royal Enfield เหมือนกัน
อ๋อเหมือนเหมือนตัวนู้นเลยเนาะ
ก็ใช่เหมือนกันเลย
ตัวปลอกแฮนด์นะฮะ
นะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะย่นนะครับ
ไฟเลี้ยวหน้าหลัง
ทรง
อ่าย่น
ทรงศูนย์แต่เล็กกว่า
ปกติ ฮะ
ทำบูทเพิ่มเข้ามา
ก็คือเป็นทรงศูนย์แต่ว่าเล็กกว่าของเดิมนะเพราะของเดิมมันจะยาวมาประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ แล้วขนาดเล็กกว่าด้วย
เอาเล็กกว่าด้วยเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
อันนี้คู่ละแปดร้อยห้าสิบนะครับ
อืมครับผมก็คือแต่ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมเนาะ
ถ้าเดิมยังกลัวเรื่องเสียงอยู่
ก็ อ๋อโอเคเพราะพี่
ครับ
เน้นใช้งานเนาะ
ใช้งานแล้วก็มีตัว
นะฮะ อ่าพรบ
พรบ
ป้ายภาษีอ่า
นะครับ ป้ายภาษีจาก สิริชัยมอเตอร์เซล
อ๋อโดนไปเท่าไหร่พี่อันนี้
อันนี้รู้สึกจะเป็นหกร้อยหรือเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ
อืมครับผมหกร้อยเจ็ดร้อยนะฮะประมาณนี้
ครับ ครับแล้วก็ ตัวนี้ จี ที ไม่มีให้ มีแต่อินเตอร์
อ๋อ ใช่ใช่เพราะ จีที
ก็
จะไม่มีตัวนี้
คือคือด้วยผมถอด
ครับผม
ไอ้ราวข้างหลังออกมันไม่มีตัวเข็นเนี่ยก็เลย
อ๋อ
ก็เลยก็เลยติดเพิ่มมานิดนึงสำหรับเข็น
ครับผม
แล้วก็
มีอะไรอีกไหม
น่าจะ ไล่น็อตนิดหน่อยครับน็อต
อันนี้ก็คือเปลี่ยนตามร้านทั่วไป
ใช่ใช่ใช่แล้วก็โหลดนิดนึงด้วยสรีระของผู้ขับ
ครับผม อ๋อโอเคครับพี่
ตัวไม่ใหญ่ นะครับ
ก็ประมาณนี้เนาะที่พี่แต่งมาก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับ ครับก็
อ่าในอนาคตพี่สมพรคิดว่าจะแต่งอะไรเพิ่มไหม
อนาคตเหรอครับ ก็อยากได้ท่อเล็งของตัว K-Speed ไว้
อ๋อท่อ เค ส พี อ๋อผมเคยเห็นในเว็บ
ตัวโค้งตัวโค้งตัวโค้ง ผมว่ามัน
ก็คือทั้งเส้นเลยใช่ไหมฟูลเลย
ฟูเลยโค้งๆนะครับ
อืมครับผมแล้วมีอะไรอีกพี่ที่อยากแต่ง
ก็ ลองลองท่อก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อก็ อยากจะได้อีกสักคันหนึ่งแต่ไม่รู้ยังอีกอีกอีกสไตล์หนึ่งอะครับ ตอนนี้เป็น จี ที อายุเยอะแล้วก็อาจจะปวดหลังบ้าง แต่ยังไงก็ไม่ทิ้งก็เลยอยากจะหาอีกสักคันหนึ่งไว้
อ๋อ
ไว้ออกทริปเดินทางไกลๆ
พอดีเลยพี่ผมกำลังจะถามพี่พอดีเลยว่าเออเดี๋ยวผมรีวิวมามีแต่ Interceptor ทำไมพี่ถึงเลือก จี ที ครับพี่
ตอนนั้นอะที่เลือกก็อยากจะแบบอินเตอร์แหละ แต่สีของอินเตอร์มัน มันยังไม่ได้ เราไม่ชอบอะตอนแรกเรากะจะเอาขาวแดง
ฮะ
แต่เออรถตัวนี้เป็นล็อตแรก
ครับผม
ตอนแรกขาวแดงยังไม่เข้า อะไรยังไม่เข้า
ฮะ ก็คือโดนใจสีนี้
นะครับ โดนใจสีนี้ก็แล้วสีนี้ คิดว่ามันก็สวยนะ แต่ซื้อมาก็ ก็ก็ไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรมาก ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะไปใส่แฮนด์ยกเหมือนกับอินเตอร์ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ก็คงเก็บ status นี้ไว้ครับ
ครับ โอเคครับงั้นก็ประมาณนี้เนาะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม ครับผม
Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่สมพรสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ